Sorry ass DJ.
สวัสดีครับพบกันอีกครั้งครับกับผมปัดนะครับฝ่ายขายจาก Benz ตลิ่งชันจากช่องของ Everything Mercedes นะครับสำหรับวันนี้นะปัดที่จะมาขอแนะนำคันด้านหน้าคันนี้สีดำนะครับคันนี้คือรุ่นของ GLC นะครับแล้วก็เป็น GLC แบบ All New ด้วยตัวถังใหม่เลยคันนี้ตัวถัง X254 เลยนะครับสำหรับคันนี้นะเป็น All New เนี่ยก็คือรหัสแรกที่นำมาขายกันวันนี้เป็นรุ่น GLC 350e 4MATIC AMG Dynamic ครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 4,180,000 บาทนะสำหรับไฮไลท์ของคันนี้เลยก็คือต้องบอกว่านี่คือตัวถังใหม่ของ GLC เลยหลังจากที่เรารอคอยมานานถึง 7 ปีนะครับได้เป็นบอดี้ใหม่ด้วยนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือการวิ่งไฟฟ้าครับเพียวๆของคันนี้ได้ไกลมากถึง 120 กิโลเมตรที่ความเร็วสูงสุด 140 กิโลไม่มีรถ Plug-in Hybrid คันไหนนะที่สามารถวิ่งไฟฟ้าได้ไกลมากเท่ากับคันนี้เลยนะครับต้องบอกว่าดีไซน์ที่เป็นแบบสปอร์ตแบบนี้นะครับแล้วก็บวกกับนวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆต้องบอกว่า GLC คันนี้เนี่ยคล่องแคล่วปราดเปรียวครบเครื่องที่สุดแล้วครับตอนนี้เอาครับมาต่อในส่วนของห้องเครื่องกันเลยครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นเครื่องของเบนซินเทอร์โบนะครับ4สูบแถวเรียงนะครับพร้อมกับระบบอินเตอร์คูลเลอร์เพื่อระบายความร้อนนะฮะขนาดของเครื่องยนต์คันนี้เนี่ยอยู่ที่ 1,999 ซีซีนะครับแรงม้ารวมสูงสุดกับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่ 313 แรงม้าแล้วก็ torque นะครับแรงบิดสูงถึง 550 นิวตันเมตรนะครับ0ถึง100เนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ 6.7 วินาทีเท่านั้นสำหรับเกียร์นะครับยังเป็นเกียร์ใน G-Tronic เกียร์รุ่นเดิมกับของรุ่นที่แล้วเหมือนกันนะครับโดยขนาดของรถเนี่ยเมื่อเทียบกับของคันที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่ารถคันเราเนี่ยมีขนาดที่มันใหญ่ขึ้นนะครับเราเนี่ยกว้างขึ้นนะครับยาวขึ้นนะครับส่วนความสูงเนี่ยลดลงมานิดเดียวนะครับต้องบอกว่าไซส์นี่คือใหญ่ขึ้นเลยนะฮะแล้วก็สำหรับระบบขับเคลื่อนของคันนี้เป็นขับเคลื่อนแบบ 4MATIC นะครับคือขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยโดยแบ่งเป็นการกระจายแรงขับขี่ของล้อด้านหน้าเนี่ย 31% แล้วก็ล้อด้านหลังอยู่ที่ 69% ครับสำหรับเรื่องของเครื่องยนต์นะฮะ ครับผมในส่วนของด้านหน้านะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับชุดแต่งนะครับ AMG Body Styling ความสปอร์ตครบเครื่องเลยนะครับกระจังหน้าครับเปลี่ยนไปแล้วครับเป็นกระจังหน้าแบบ Star Pattern นะครับเป็นโลโก้ Mercedes-Benz ที่เรียงกันสวยงามนะครับเรื่องนี้ ยืนหนึ่งอยู่แล้วนะครับระบบไฟครับนี่เลยระบบไฟสูงสุดของเราครับระบบไฟ digital light นะครับให้ความละเอียดสูงถึง 1.3 ล้านพิกเซลสามารถยิงไฟสูงได้ไกลมากถึง 650 เมตรแล้วครับแล้วก็ตรงนี้ฮะ นี่คือมีกล้องหน้าแบบนี้มาแปลว่ารถคันนี้มีกล้องรอบคัน 360 องศาครับแล้วก็ไฮไลท์อีกจุดหนึ่งที่ต้องบอกเลยก็คือกล้องหน้าเนี้ยตรงเนี้ยกล้องหน้าตรงเนี้ยมุมมองของกล้องหน้าเนี่ยสูงถึง 180 องศาคือแบบมองเห็นด้านหน้าแบบชัดๆเลยทั้งด้านล่างแล้วก็ด้านบนเวลาขึ้นเนินมาเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะไม่เห็นทางครบเครื่องฮะ มาต่อที่ด้านข้างนะครับล้อแม็กลายใหม่สวยงามเป็นล้อ AMG 5 Spoke นะครับตรงนี้ต้องบอกว่าทั้งด้านหน้าด้านหลังเนี่ยไซส์เท่ากันเลยครับคือไซส์ 20 นะครับโดยซีรีส์ยางด้านหน้ากับด้านหลังอาจจะไม่เท่ากันจะไม่เหมือนกับ GLC รุ่นก่อนนะครับโดยซีรีส์ยางด้านหน้าของรุ่นนี้เนี่ยอยู่ที่ 255/45 นะครับแล้วก็สำหรับจานเบรกเนี่ยก็จะมีการเจาะรูนะครับเพื่อระบายความร้อนให้ด้วยส่วนคาลิเปอร์เบรกก็จะมีปั๊มตาของ Mercedes-Benz ให้ด้วยนะครับอ่ะด้านหลังนะครับด้านหน้าไซส์ยางไปแล้วสำหรับด้านหลังเนี่ยขนาดของไซส์ยางก็จะมีขนาดที่มันใหญ่ขึ้นมานะครับโดยที่ด้านหลังเนี่ยจะเป็น 285/40 นะครับขอบ 20 เท่ากันทั้งคู่เลยและความพิเศษของรุ่นนี้คือโช้คคู่หลังครับโช้คคู่หลังเนี่ยเป็นโช้คถุงลมนะครับหรือระบบ self leveling นะครับเพื่อช่วยรองรับขนาดของแบตเตอรี่ที่มีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็จะมีการปรับสูงต่ำเนี่ยตามความเร็วการขับขี่ของ ผู้ขับขี่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ รวมถึงระบบได้ประตูนะครับจะมีระบบ Keyless Go นะครับเพียงเรามีกุญแจอยู่ที่ตัวเนี่ยเราสามารถที่จะล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกเนี่ยผ่านการสัมผัสได้เลยแล้วก็มีบันไดเนี่ยเพื่อช่วยเรื่องของความแข็งแรงเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะตรงนี้เลยครับสำคัญเหมือนกันนะครับตรงนี้จะเป็นฝั่งนี้เนี่ยฝั่งซ้ายของตัวรถเนี่ยจะเป็นที่เสียบชาร์จไฟนะครับสำหรับช่องด้านบนจะเป็นชาร์จไฟของ AC นะครับรองรับกระแสไฟสูงสุดอยู่ที่ 11 กิโลวัตต์นะครับใช้เวลาการชาร์จเพียงแค่ 2 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นนะครับส่วนด้านล่างนะครับเป็น DC นะครับ fast charge เนี่ยรองรับสูงสุดอยู่ที่ 60 กิโลวัตต์ใช้เวลาเพียงแค่ 30 นาทีเท่านั้นนะครับผมเอ้านี่พี่แป๊บนี่นะสวัสดีครับพี่โอ้ ได้ข่าวว่ายอดขายพุ่งกระฉูดเลยผมต้องมาทำคลิปตามพี่เนี่ยครับ กระฉูดเลยครับพี่ โอ้ขอบคุณพี่แป๊บมากครับ ไม่ได้เตรียมเลยนะเนี่ย โอเคสำหรับขนาดแบตเตอรี่ของไซส์ GLC รุ่นนี้นะครับขนาดแบตเตอรี่เนี่ยต้องบอกว่าใหญ่มากๆใหญ่เกือบที่สุดเลยขนาดอยู่ที่ 31.2 กิโลวัตต์คือเป็นแบตไซส์ใหญ่เลยเพราะว่าวิ่งไฟฟ้าเนี่ยได้ไกลถึง120 กิโลนะฮะ มาต่อที่ด้านหลังนะครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะก็รหัสชัดเจนเลยครับฝั่งซ้าย GLC 350e นะครับรุ่นนี้นะครับก็จะมีระบบ Hand Free Access ให้ด้วยครับเพียงแค่เรามีกุญแจอยู่ที่ตัวแบบนี้นะครับแล้วเราสอดเท้าไปที่ด้านล่างนะครับตัวของเซ็นเซอร์เนี่ยก็จะเปิด ปึ๊บ ประมาณนี้ครับไม่ได้เตะบ่อยฮะ ความสูงก็จะเปิดขึ้นมาประมาณนี้นะครับแล้วก็พื้นที่เก็บของด้านหลังเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีขนาดที่ค่อนข้างที่จะกว้างใหญ่ไพศาลเลยนะครับใส่ของได้แน่นๆเลยนะครับด้านล่างตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ของเก็บแบตเตอรี่นะฮะสามารถที่จะพับเบาะเนี่ยได้เป็นแบบ 40 20 40 นะครับโดยมีสวิตช์อยู่ที่ด้านซ้ายและด้านขวานะเพียงกดปุ๊บเนี่ยเบาะเนี่ยก็จะมีการพับไปแบบนี้ด้วยเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของให้กับเรานะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยสามารถที่จะ กดปิดตรงนี้ก็ได้หรือว่าใช้ hands-free สอดเท้าไปเหมือนเดิม ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ชุดแต่งด้านหลังก็เป็นแบบ AMG Body Styling Sport Sport สวยงามด้วยเช่นเดียวกันฮะสำหรับในส่วนของภายในกันนะครับ ก็เริ่มที่ฟังก์ชันที่ต้องมีเลยนะครับ เป็นระบบปรับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ รวมถึงระบบบันทึกตำแหน่งให้ถึง 3 ตำแหน่งด้วยนะครับ แล้วก็ เครื่องเสียงของเราครับ สุดยอดลำโพงของเรา ระบบเครื่องเสียง Burmester 3D Surround พร้อมกับระบบ Dolby Atmos ที่ให้ความเสียงแบบกระหึ่มไพเราะ รอบคันเลยลำโพงคันนี้เราให้มาเต็มที่ถึง 15 ตำแหน่งเลยนะครับ เบาะนะครับเบาะของเราคันนี้เนี่ยเป็นเบาะหนังแท้นะครับ ต้องบอกว่านี่เป็นหนังแท้นะไม่เหมือนรุ่นที่แล้วรุ่นที่แล้วเป็นหนังสังเคราะห์นะครับ โดยเบาะเนี่ยเรามีทั้งหมดด้วยกัน 2 สีครับ เป็นสีแดงดำแบบนี้แล้วก็เป็นสีดำล้วนนะครับ เบาะเลือกสีได้ด้วยนะฮะ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ นี่คือพวงมาลัย multifunction แบบใหม่ที่เป็นแบบท้ายตัดนะครับ เรื่องของความสวยงามคือยืนหนึ่งนี่แล้วก็ ผสมกับหนัง Nappa ด้วยนะครับ ป้องกันพวกรอยนิ้วมือต่างๆ ได้อย่างดีมากยิ่งขึ้น เรือนไมล์คนขับครับ เรือนไมล์คนขับเนี่ยขนาดอยู่ที่ 12.3 นิ้ว สามารถที่จะเลือกเปลี่ยน display หน้าจอเนี่ยแบบที่เราต้องการได้ชอบแบบไหนก็คือสามารถมาเปลี่ยนตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ จอกลางเอาซะหน่อยเพราะว่าเด่นชัดขนาดนี้เหมือนเอา iPad มาวางไว้ขนาดตรงนี้อยู่ที่ 11.9 นิ้ว มาพร้อมกับระบบทัชสกรีนเลยนะครับ เป็นเวอร์ชั่นปัจจุบันแล้วนะครับเนี่ยสามารถที่จะจิ้มข้อมูลต่างๆได้ รวมถึงระบบแผนที่นำทางก็เป็นเวอร์ชั่นใหม่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ช่องตรงกลางข้างล่างตรงนี้นอกจากใส่แก้วได้แล้วเนี่ยก็ยังรองรับ wireless charge มือถือไร้สายเนี่ยวางเข้าไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นการชาร์จไปในตัวแล้วนะฮะ โดย USB ของคันนี้เนี่ยทั้งคันเลยนะฮะเราเป็น USB แบบ Type C นะครับ เรื่องของการชาร์จเร็วต่างๆ ตรงนี้ก็เราใส่มาให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นี่เลยฮะที่ต้องบอกหลังคาเป็นแบบหลังคา panoramic sunroof ครับ ขนาดใหญ่ เห็นชัดๆ เพิ่มวิสัยทัศน์ในการขับขี่ทำให้ห้องโดยสารมันดูปลอดโปร่งขับแล้วรู้สึกว่าเพลินตาสบายใจ relax จัดมาให้หมดแล้ว ต้องบอกว่าเราจัดให้ครบเลย รวมถึงระบบความปลอดภัยครับ ด้านบนของเราเหมือนเดิมเลยครับ Mercedes Me หรือระบบ MMC นะครับ พร้อมกับปุ่มของ SOS เพื่อขอความช่วยเหลือเนี่ยสามารถที่จะช่วยเหลือเราได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมง ไม่มีพลาดแน่นอนครับ ตรงนี้มั่นใจได้เลยครับ อ่าฮะ เป็นยังไงครับภายในต้องบอกว่าภายในคือสวยงามมาก ระบบคือทันสมัยที่สุดแล้วที่จะมีมาสามารถที่จะเลือกโชว์ฟังก์ชันต่างๆ ได้หมดอ้อลืมบอกไป คันนี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายได้เลยครับ ไม่จำเป็นต้องต่อสายเหมือนรุ่นก่อนๆแล้ว จัดให้ครบครันขนาดนี้ ใครล่ะ จะอดใจไหวใช่ไหม สำหรับอีกโหมดหนึ่งครับของรถคันนี้ที่ต้องพูดถึงเลยก็คือโหมดออฟโรดครับคันนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้โหมดออฟโรดด้วยระบบไฟฟ้าอย่างเดียวได้ด้วยนะฮะโดยโหมดออฟโรดเนี่ยก็จะแสดงทิศทางของทิศต่างๆนะครับที่ขึ้นโชว์รวมถึงแรงบิดและก็แรงม้าเนี่ยก็จะบอกด้วยเหมือนกันรวมถึงองศาของรถในการความลาดชันจะสูงต่ำยังไงเนี่ยก็คือสามารถฟ้องได้หมดนะครับต้องบอกว่าโหมดนี้เนี่ยคือช่วยได้ทุกสถานการณ์การขับขี่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นขึ้นเขาเป็นทาง ลุยขนาดไหนเนี่ยโหมดนี้ก็คือมั่นใจได้ไม่เพียงเท่านั้นเพียงแต่โหมดเท่านั้นเนี่ยในส่วนของด้านล่างใต้ท้องห้องเครื่องเนี่ยก็จะมีการใช้วัสดุเนี่ยที่มีความแข็งแรงปลอดภัยกับรถด้วยครับไม่ว่าจะเป็นของเหล็กรวมถึงพลาสติกแบบเจมเทคเนี่ยที่มีความมาทนทานนะครับแล้วก็ ทนต่อการบิดตัวเนี่ยได้เยอะมากแล้วก็ไม่แตกหักนะครับต้องบอกว่า วัสดุชิ้นนี้คือช่วยเรื่องของการปกป้องห้องเครื่องของเราเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นนะครับ มาต่อที่ด้านหลังครับสำหรับข้างหลังเนี่ยต้องบอกว่ามันกว้างขึ้นอ่ะรถมันไซส์ใหญ่ขึ้นก็คือจะนั่งสบายมากยิ่งขึ้นมีแอร์ให้ข้างหลังแล้วนะครับไม่ต้องกลัวร้อนข้างหลังมีนี่ USB Type C อีก2ช่องนะครับสังเกตที่เบาะนะครับตำแหน่งของเบาะเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนั่นหมายความว่ารถคันนี้สามารถที่จะปรับตำแหน่งการชันของเบาะได้นี่คือนี่อันนี้ให้เป็นองศาแบบชันหน่อยผู้ใหญ่นั่งก็จะแบบไม่สุกปวดหลังส่วนถ้าเป็นวัยรุ่นหน่อยก็ ตรงนี้เอนกำลังดีตรงนี้สามารถที่จะปรับได้ครับนี่พับลงมาแล้วก็จะมีตรงนี้ฮะจะเป็นเหมือนกับว่า mechanic เหล็กครับในการยื่นถ้าเราอยากให้เบาะมันเอนเนี่ยเราก็เอาตรงนี้ลง พอลงแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ดันขึ้นมาเนี่ยเบาะมันก็จะพับนูนมาแบบนี้นะครับแล้วก็ ตัวของนี่ช่องกลางก็จะมี ที่ แก้วน้ำนะครับ2ช่องให้ด้วยเดี๋ยวเหมือนกันนะครับ จะเอาของข้างหลังเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องกดแค่ข้างหลังอย่างเดียวนะก็จะมีสวิตช์ล็อกแต่ตรงนี้สามารถที่จะ หยิบเอาของได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับใครที่มีเด็กน้อยนะครับเรามี ISOFIX หรือว่าที่ใส่คาร์ซีทเนี่ยให้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับรวมทั้งหมด2ตำแหน่งของคันนี้นะครับ ก็ครบคันนะครับอ้อนี่ด้วยนี่ครับ ม่านครับอัตโนมือครับตรงนี้ช่วยเรื่องของการบังแดดได้ถือว่าให้มาไม่ใช่ไฟฟ้าแต่ก็ดีกว่าไม่มี นะครับ พร้อม อะไรจะเท่ขนาดนี้ใช่ไหมเป็นไงกันบ้างครับสำหรับ The New GLC คันนี้ระบบความปลอดภัยที่ผมต้องขอพูดถึงเลยเพราะว่าเราใส่ระบบความปลอดภัยแบบจัดเต็มนะครับอาทิอะไรบ้าง Active Distance Assist Distronic Active Brake Assist Blind Spot Active Lane Keeping Assist Tire Pressure Loss Warning Car to X Communication Digital Light นะครับรวมถึง Attention Assist Active Parking Assist Parktronic Rear Cross Traffic Warning และ Drive Away Assist จัดให้เต็มครับ เมื่อกี้อะไรแวบๆ ไม่เป็นไรนะครับ นี่คือระบบความปลอดภัยที่ GLC นี้เราจัดมาให้ทั้งหมดเลย รวมถึง Airbag คันนี้ทั้งหมดเต็มที่อยู่ที่ 9 ตำแหน่งด้วยกันนะครับสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะ The New GLC ตอนนี้คือยอดจองถล่มทลายมากๆนะครับ สีเนี่ยเรามีหมดด้วยกัน 6 สีนะครับ ขาวดำสีเทาบรอนซ์เงิน 2 สี แล้วก็สีไฮไลท์ของเราเนี่ยเป็นสีน้ำเงิน เดี๋ยวผมขึ้นโชว์รูปให้ดูน้ำเงินสวยมากนะครับ ใครที่สนใจรุ่นนี้นะ สามารถติดต่อผมมาได้นะครับปรัชญาฝ่ายขายจาก Benz ตลิ่งชันเนี่ยเบอร์ขึ้นให้ด้านล่างนะครับ ใครที่สนใจหรือว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสอบถามเนี่ยสามารถโทรเข้ามาได้เลยนะครับ หรือว่าไลน์แอดผมแอดปรัชญาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ ถูกใจใครฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เหมือนเดิมด้วยนะครับ รอๆแบบนี้ทีก็ว้าวุ่นกันไปเลย สนใจก็โทรเข้ามานะครับ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อน ขอบคุณนะครับ
Sorry ass DJ.